พากันนอนเว็นพี่น้องเอ้ยงัว กินเฟืองแล้วก็นอนเว็น ตัวใดเก่งก็ขังไว้ในคอก ตัวใดชนเขาดีๆก็ขังไว้ ขังไว้อยู่สองแม่ ตัวใดเพิ่นบ่ชนกันก็ให้เพิ่นนอนอยู่ข้างนอกพี่น้อง หน้าแล้งก็สิหญ้าก็สิบ่มีหลายเนาะพี่น้องหน้าแล้ง เดี๋ยวฝนกำลังเริ่มตกมาสองเทื่อ เดี๋ยวก็มีหญ้าดอกพี่น้อง ตอนนี้ก็กินบรรเทาไปก่อนพอประทังไปก่อน กำลังแต่เริ่มทยอยปลูกหญ้าพี่น้อง หญ้าน้อยๆก็ พี่น้องเพิ่นก็มา ซื้อไปปลูกแหน่ก็เลยงัวกินบ่อิ่ม แบ่งกันไปปลูกพี่น้องต่างคนต่างเลี้ยงต่างคนต่างอึดหญ้าปลูกไว้ถ้ากิน หน้าแล้งหน้าฝนซุมื้อนี่ก็ ต้องขังคอกเลยพี่น้องเอ้ยของเขาหลายอ้อยมันเขาหลายไปปล่อย บ่ได้ดอกเลี้ยงงัวซุมื้อต้องขังคอกไว้ งัวหน้าแล้งก็สิประมาณนี้ล่ะสิบ่อ้วนปานใด พู้น ลุกขึ้นแล้วแม่ลูกอ่อนแม่นี่จ่อยแฮงแม่ถุงเงินนี่พี่น้อง ลูกเพิ่นกินนมเก่งเบิ่งติล่ะเห็นโครงสร้างร่างปกติเพิ่นสิอ้วนแฮงในงัวแม่นี่ เพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อนจั่งใดลูกพุ่นเพิ่นสิลุกให้ลูกเพิ่นกินนมบ่ ถึงเวลาเพิ่นก็สิให้ลูกเพิ่นกินนมเพิ่นฮู้เวลาคือหยัง พู้น ลูกเพิ่นนี่กินนมทุกชั่วโมง 3-4 เดือนพี่น้องมันยังบ่ทันใหญ่6 เดือนสิให้ ปะนมแหละ แม่เพิ่นจ่อยโพด คันได้6 เดือนเบิ่งติล่ะถึงเวลาเพิ่นลุกให้ลูกเพิ่นกินเลย เพิ่นเลี้ยงลูกดีแฮงแม่ถุงทองโอ้แม่ถุงเงิน อันแม่ถุงทองแม่แดงๆเนี่ยนอนเฮียงกันกับน้องนั่น เพิ่นกำลังผสมเทียมให้พี่น้อง สมเทียมแล้วได้ หลายมื้อแล้วคงสิติดละมั้งเกิน20 มื้อแล้ว ได้เป็นเดือนละบะ แม่นี่เพิ่นกินหญ้าดีอยู่ปกติ แม่ถุงทอง แต่ว่าเพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นดี เพิ่นให้ลูกเพิ่นกินนมเก่ง ลูกเพิ่นก็กินนมดีแฮง ก็เลยจ่อย พู้น น้องเงินล้านก็ลุกนำเขาคือกัน น้องเงินล้านกำลังแวงสาวพี่น้อง กำลังได้ปี 2 เดือนพี่น้อง น้องเงินล้าน ปี 2 เดือน ปี 2 เดือน ประมาณปี 8 เดือน ปี 6 เดือนพู้นละ จั่งเพิ่นสิเป็นสัด สิได้ทับ แม่อยู่ในคอกนะ แม่นางแซงนั่น นางบุญเลี้ยงนั่น เพิ่นกะผสมแล้วพี่น้อง ลูกเพิ่น น้องเงินเข้าพู้นเด้ น้องเงินเข้าหน้าดำๆ น้องเงินเข้าหน้าดำๆ นอนอยู่ใกล้แม่ถุงทอง เพิ่นไปนอนแต่นำพี่เพิ่นได้ ตั้งแต่เพิ่นปะนมแม่เพิ่น แม่เพิ่นได้น้องละ ก็เลย ไปอยู่นำพี่ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ยายสำรวยแหน่เด้อพี่น้อง ยายสำรวยพาเพลินชาแนล ช่องยูทูบเบอร์ ช่องยูทูบเนาะ เฮงๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง วันที่ 12 13 วันสงกรานต์ ปีใหม่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ โอเคจ้า